สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับอาช่วงแรงๆครับของวันที่สิบสองนะครับอาสิพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับ มาติดตามตัวเลขแนวทางคือเก่าคือเดิมครับ ครับมือนี้มาหอดมาถึงกันแล้วครับแนวทางตัวเลขของเฮียตั้มนะครับ แนวทางประจำงวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของเฮียตั้มนะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับถ้า เอฟ ซี ได้ติดตามนะครับ ก็คือสิรู้กันดีสำหรับแนวทางเฮียตั้มนะครับงวดนี้มาหอดมาถึงแล้วครับ มาถึงวันที่ สิบสองครับมื้อนี้ เสียเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องคุณพ่อคุณแม่ที่รอติดตามกัน อาเข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่เขามารับชมใหม่นะครับ อาสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ เอาครับพูดคุยกันพอสมควรครับเฮามาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ ของเฮียตั้มกันแนวทางสีถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันซ้ำใดนะครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางพร้อมๆกันครับ น้องผู้พาอยู่ไปไสนี่ สวัสดี เอฟ ซี ดูเร็ว สวัสดีครับ เอฟ ซี เร็วมื้อนี้เป็นงานวันเด็กสวัสดีครับอ่า ครับโอ้มื้อนี้น้องผู้พาก็ไปเต้นบนเวทีนะครับ อ่าได้ตีบหลายมื้อนี้น้องผู้พาได้หลายได้ได้ได้จักร้อย
ได้เท่าใด
ได้จักร้อยลูก
ได้หนึ่งพันบาทครับ
บอกเอฟ ซี ดูนี่
ได้หนึ่งพันครับ
ป้าได้ตีเป็นพัน โอ้น้องผู้ผานะครับเพิ่นไป อ่าแสดงงานวันเด็กได้ตีเป็นพันนะครับมื้อนี้นะครับเอา
ไปเลย
เข้าเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับของเฮียตั้มครับ
ไม่ให้ละเท่า
อ่ะครับเขามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับ อ่าแนวทางของเฮียตั้มนะครับ อ่าเฮียตั้มเพิ่งส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ เอฟ ซี
พอพอ หยุดก่อนหนูสิหนูสิขี่รถไปพูด
ครับสิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมนะครับ อ่าช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเดินทางมาไกลโค้งสุดท้ายนะครับ ถือว่าเดินทางมาไกลโค้งสุดท้ายแล้วนะครับอ่ามาให้ เอฟ ซี ล่อค่อยกัน แต่ละสำนักนะครับ แนวทางของเฮียตั้มนะครับ เป็นบนล่างเด้อครับอ่าคือเก่าคือเดิม เป็นบนล่างนะครับอ่ามาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนนะครับ วิ่งครับ หนึ่ง กับห้า อ่าหนึ่งกับห้านะครับ วิ่งหนึ่งกับห้า มาเบิ่งชุดประกบคู่นะครับ เฮียตั้มสิประกบคู่ได้ตัวใดนะครับ อ่ามาดูกันนะครับมีครับ หนึ่งห้า หนึ่ง หก หนึ่งเก้า สองห้า กลับมาเบิ่งตัวกันนะครับอ่าตัวกัน ตัวกัน ศูนย์หกครับตัวกัน ก็สองสี่ ครับมีแค่นี้นะครับแนวทางของเฮียตั้ม นะครับ อ่ามีแค่นี้นะครับแนวทาง ก็สิประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับ อ่ะ เอามาเบิ่งตัวเด่นกันนะครับอ่าสำหรับตัวเด่นก็คือ เลขวิ่งครับเฮียตั้มเด่นไปที่หนึ่ง อ่าสำหรับเลขวิ่งครับเด่นไปที่หนึ่ง แล้วก็ สุดสองตัวครับ เด่นไปที่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า นะครับตัวให้ระวังก็คือ สองห้า นะครับ ตัวกันก็คือจะเป็นสองสี่ อ่ะนี่ครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ แนวทางนะครับ เป็นบนล่างนะครับ เอฟ ซี แนวทางของเฮียตั้มก็จะเป็นบนล่างคือเก่าคือเดิมนะครับ บนล่าง เฮียตั้มว่าแนวทางตัวเลขบนหลายชุดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ กลับด้วยนะครับ อ่าให้กลับด้วย ครับก็สิประมาณนี้นะครับแนวทางตัวเลขนะครับ ครับมีแค่นี้นะครับ ตัวเลขแนวทาง อ่าครับตัวเลขแนวทางก็สิประมาณนี้นะครับของเฮียตั้มนะครับสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับเอาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ อ่ะแอดวิไลทวนตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะครับเอาวิ่งนะครับเป็นบนล่างนะครับหนึ่งกับห้า อ่าเลขวิ่งเฮียต่ำครับเด่นไปที่หนึ่งนะครับ แนวทางชุดประกบคู่ครับมีหนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า อ่าตัวกันครับคือศูนย์ หก กับสอง สี่ อ่าสุดสองตัวนะครับ เฮียต่ำวงกลมไปที่หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ตัวร่องก็คือสอง สี่ สอง ห้านะครับ ตัวเลขนะครับก็สิประมาณนี้นะครับอ่าบ่หลายชุดอ่าเฮียตั้มว่าเพื่อบ่ประมาทนะครับให้ เอฟ ซี ไว้กลับไว้นำแน่นะครับเพราะว่าบ่หลายตัวบ่หลายชุดนะครับ เพราะว่าเฮียตั้มเด่นให้สองชุดแค่นั้นนะครับ แต่ก็สำหรับตัวรอง อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กับพิจารณาเอากับ แนวทางตัวเลข เฮียตั้มมาใหม่ๆสดๆแล้วก็ทางแอดวิไลฟาวเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี กันนะครับ พึ่งมานะครับ งวดประจำของวันที่สิบเจ็ดนะครับเฮียตั้ม อ่าครับแอดวิไลเคยบอกนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อยู่ตลอดนะครับ แนวทางแต่ละสำนักบางสำนักสิมาคลิปเดียวก็คือจบเลยนะครับ อ่าให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ให้ระวังนะครับ เพราะว่าหลายสำนักที่มาคลิปเดียวนะครับแต่ละงวดนะครับเพราะว่าบ่มีโค้งสุดท้ายนะครับ อ่าบ่ว่าสิเป็น อ่าหลายหลายสำนักนะครับอ้อน้องปือจังสี่นะครับงวดที่แล้ว อ่าแนวทางตัวเลขของอน้องปือเลขวิ่งครับมาบนมาล่างเด้อครับมาคลิปเดียวงวดนี้ทางแอดวิไลก็ได้ปล่อยไปแล้วนะครับ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่ล่อนะครับเจนางสามล้านนะครับแอดวิไลก็ อ่าได้บอก เอฟ ซี ไปแล้วว่า เจนางสามล้านนะครับโทรมานัดแอดวิไลแล้วว่าแนวทางสายด่วนของเจนางสิได้ช่วงแรกครับ ช่วงแรกของวันที่สิบหก นะครับก่อนวันหวยออกอยู่นะครับ ก่อนวันหวยออก ช่วงแรกนะครับ ก็คือ เจนางนัดว่าประมาณ สี่โมงแรงถึงห้าโมงนะครับ อ่าเดี๋ยวจะได้กับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ มานะครับก็รอนะครับอ่ารอ อ่าทางแอดวิไลกับสีฟ้าวลงให้เลยช่วงเย็นของวันที่สิบหกนะครับ นี่คือแนวทางของเจนาง กับมือนี้เอามาฝากมาตอนกันของเฮียต่ำนะครับครับเป็นแนวทางที่น่าติดตามคือกัน นะครับของเฮียต่ำเพราะว่าเดินดีมาตลอดนะครับ เอฟ ซี ก็รอคอยกันหลายอยู่นะครับเอามือนี้เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันแคปหน้าจอเป็นที่เรียบร้อย ทางแอดวิไลกับโทนตัวเลขให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า ของเฮียต่ำนะครับอ่าขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทุกคอมเมนต์เด้อครับทุกยอดไลค์ยอดแชร์ นะครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางแอดวิไล นะครับ ทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะครับบางคอมเมนต์ก็ได้ตอบบางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง อาสุดท้ายนี้นะครับให้ เอฟ ซี ทางช่อง คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับในช่วงแรงๆของวันที่สิบสองมื้อนี้ แล้วก็ให้โชคให้หมานกันแนวทางตัวเลขของเฮียตั้มกัน สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ดีมีแห้งกินข้าวแลงแสบนอนหลับฝันดีทุกทุกท่าน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ